อยากจะได้เส้น multiline เนี่ยที่มีน้ำหนักเส้นไม่เท่ากันทำยังไงดี สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับอาจารย์โฟมนะครับ รัฐวิสุทธิ์กล่อมจิตจากเพจ CMAT Chiangmai AutoCAD Training นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ช่อง Chiangmai AutoCAD Training นะครับ ผมเป็นวิทยากรฝึกอบรมการใช้โปรแกรม AutoCAD เพื่องานเขียนแบบ วิศวกรรมนะครับ งานเขียนแบบก่อสร้าง งานเขียนแบบเครื่องกล นะครับ ถ้ายังไม่รู้จักกันนะครับ ลองติดตามในเพจ แล้วก็ติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับ สำหรับประเด็นในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเส้น multiline นะครับ ในการประยุกต์ใช้เส้น multiline นะครับ เราที่ผมแนะนำให้ลูกศิษย์ลูกหาในห้องเรียนใช้กันเนี่ย ผมแนะนำให้เอาไปใช้ในการสร้างผนังนะครับเนี่ย มันจะมีสี่เส้นใช้วาดผนังได้เลย แต่ว่ามันต้องตั้งค่ามาก่อนนะครับ ทีนี้มีคำถามจากลูกศิษย์ผมทางออนไลน์เข้ามาว่า อยากจะได้เส้น multiline เนี่ยที่มีน้ำหนักเส้นไม่เท่ากันทำยังไงดี เส้น multiline คือตรงไหน คือตรงนี้นะครับสี่เส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ลาย hatch เฉียงเฉียงอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นลวดลาย hatch เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ปกติแล้ว multiline เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ตั้งค่าเลยเลย น้ำหนักเส้นมันจะออกมาเท่ากัน เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเราจะปรับให้น้ำหนักเส้นมันไม่เท่ากันได้ยังไง นะครับ คลิปนี้น่าจะยาวนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะยาวเท่าไหร่ ยังไงก็ทุกช็อตทุกวินาทีมีความหมายหมดเลย นะครับ ยังไงติดตามกันไปนะครับ ระหว่างนี้ถ้าท่านดูอยู่ทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับ มีปุ่มอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ กดติดตามเพจ หรือว่าติดตาม อ่า YouTube Channel ของผมไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่ว่าจะได้ ไม่พลาดนะครับ ในการ ได้รับชมคลิปวิดีโอเทคนิคดีๆ ที่ผมศึกษาค้นคว้ามานาน และใช้สอนในห้องเรียนทั้งในมหาวิทยาลัย แล้วก็ในบริษัท ชั้นนำนะครับ มากว่า สิบห้า ปี นะฮะ วันนี้ถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับ ติดตามช่องผมไว้ นะครับ เราจะเรียนรู้ไปได้อย่างก้าวกระโดดเลยละครับ มาเรามาดูกันต่อนะครับ ผมจะเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ว่าเราจะสร้างเส้นแบบนี้ได้ยังไง เริ่มจากไม่มีอะไรเลย ไปที่ AutoCAD ของท่านนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ หน้าตาโปรแกรม AutoCAD นะฮะ ก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ เริ่มต้นเลยครับ ผมจะเข้าไปสร้าง layer นะครับ เข้าไปที่ Layer Property Manager นะฮะ แล้วก็ แอล เอ นะครับ กด แอล เอ แล้วก็ Enter เข้ามานะครับ อ่ะ ดูไม่ทันไม่เป็นไรมา ตรงนี้นะครับ แอล เอ นะครับ แอล เอ นะครับ แล้วก็ Enter เข้าไปเลยนะครับ เข้าที่ Layer Property Manager นะฮะ แอล เอ Enter ก็จะเกิด Layer Property Manager ตัวนี้ขึ้นมา นี่ผมซูมให้ดูนะครับ เราจะมาใช้ Layer กันสัก สองสาม Layer เพื่อให้มันออกมาเรียบร้อยไปเลยนะครับ กด New Layer ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมให้เป็น Layer เสาเลยแล้วกันนะครับ ภาษาไทยเลย Layer เสาเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า เป็นหน้าตัดเสานะครับ หน้าตัดเสา แล้วก็ line type เป็น continuous line weight เนี่ยผมจะให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด ไว้เลย แบบนี้นะฮะ ถ้าใครกำลังศึกษาอยู่ก็ตั้งค่าตามผมไปเลยนะครับ แล้วกด new อีกครับ new layer มาอีกนะครับ คราวนี้ตั้งค่าเป็นตั้งค่าเป็นชื่อเป็นผนังนะครับ อ่า ผนังแบบนี้ ผนังเนี่ยผมจะให้สีมันเนี่ยเป็นสีขาว ขาวตรงนี้ ดูให้ดีนะครับ ให้เป็นขาวที่นี่นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ line weight นะครับ ผมจะให้ line weight เป็นศูนย์แล้วกัน ตรงนี้นะฮะ เท่านี้อีกอันนึงนะครับอ่าอีกอันนึง สมมุติขึ้นมาอยู่เป็นอ่าเป็นลวดลาย hash นะครับ เป็น hash แล้วกัน H A T C H นะครับ หรือใช้คำว่า wall hatch ก็ได้ เอาไว้ hash ที่ผนังโดยเฉพาะนะครับ wall hatch ใช้ hash ผนังโดยเฉพาะ โอเคนะครับ ผมจะให้สีมันดูไม่ค่อยเด่นมากนะครับ การกำหนดสีก็สำคัญให้เป็นสีเบอร์แปดแล้วกัน ไม่ต้องเด่นมากนะฮะ แล้วก็น้ำหนักเส้นเนี่ยก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า แบบนี้ เอาแล้วครับ ตอนนี้เรามี layer พร้อมที่จะใช้งานกันแล้ว ปิดเลยนะครับ ปิด Layer Property Manager ไปเลย ผมพยายามจะไม่ทำเร็วเพื่อให้ทุกท่านได้ดูทันนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูทัน ตอนนี้เราตั้ง layer มาใช้งานแล้ว layer อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ผมก็จะสร้างเสาสมมุติขึ้นมา สัก rec enter แล้วคลิกลงไป assign ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง source code ตัวนี้ผมต้องการจะเขียนเสาที่มีขนาดฐาน ยี่สิบ เซนแล้วก็สูง ยี่สิบ เซนหรือว่า ศูนย์จุดสอง เมตรทั้งคู่นะครับ enter ไปแบบนี้ ไปไหนแล้วครับ นี่นี่ครับอยู่นี่ ระวังหายนะครับ เวลาท่านเขียนก็ระมัดระวังนิดนึง นี่เสามาแล้วครับ เป็น layer เสา นี่เรียบร้อย escape นะฮะ ต่อไปทำเสา N ซะหน่อยนะฮะ เราต้องการออกมาให้มันจำลองเหตุการณ์ว่าประมาณนี้นะครับ เสา N ตัวนี้ก็คือ สิบคูณสิบ เซน อ่า มาลองลองดูนะครับ rec enter แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ อ่า rec enter คลิกแล้วก็ assign ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง enter ได้ละ ผมก็จะ move ไปชิดไว้ก่อน ปึ๊บได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ move ออกไปข้างๆ เอาไปทางนี้สัก ศูนย์จุดสาม แล้วกัน นี่เพื่อให้เราได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ copy ลงมา อยากได้ให้มันเกิดประสบการณ์นะครับ ในการได้วาดสักนิดหนึ่ง ศูนย์จุดสี่ นะ copy มาทางนี้ เอาให้ตรงกัน นี่นะครับ แล้วก็เป็น layer เสาซะ ตอนนี้เรากำลังทำโครงสร้างให้มันอยู่นะครับ ประเด็นของเรายังไม่ถึงนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไปด้วยกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะวาดเส้นผนัง คล้ายๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี้ขึ้นมานะครับ เส้นผนังตัวนี้ นะ multiline นะครับ เราก็ไปที่ ด้านบนนะครับ เมนู format นะครับ แล้วก็ลงมาที่ multiline style ถ้าใครไม่มี format แสดงว่าตรงนี้ Customize Quick Access Toolbar ข้างบนเนี่ยยังไม่ได้เลือก Show Menu Bar ปกติแล้วทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วพอเราคลิกตรง Customize Quick Access Toolbar เนี่ยลงมาข้างล่างจะมีคำว่า Show Menu Bar ตรงนี้ ให้เราคลิกตรงคำว่า Show Menu Bar โปรแกรมก็จะเปิด menu bar ขึ้นมาให้เราตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ Format นะครับ แล้วลงมาที่ Multiline Style เราจะเข้ามาตั้งค่าตัว Multiline กันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ตอนนี้ทุกๆไฟล์ทุกๆเครื่องนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ใหม่มาเลย new file มาเลยเนี่ย ก็จะเป็น Multiline Standard มีสองเส้นเนี่ย preview อยู่นี่นะครับ มีแค่สองเส้นนะฮะ เราจะสร้างใหม่นะครับ กด new เลยนะครับ new แล้วตั้งชื่อว่า wall นี่ W A L L wall นะครับ แล้ว continue ไปนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่การ setting multiline ซึ่งโปรแกรมก็จะมีมาให้เราสองเส้น เส้นที่หนึ่ง ศูนย์จุดห้า เส้นที่สอง ลบ ศูนย์จุดศูนย์ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ ลบ ศูนย์จุดห้า โอเค ทีนี้เราจะปรับมันครับ ผนังเราหนา สิบ เซน อันนี้เส้นบนกับเส้นล่างห่างกัน หนึ่ง เมตร โอเคไหมครับ มันเป็น ห้า เอาเป็น ศูนย์จุดห้า กับลบ ศูนย์จุดห้า แสดงว่าตรงกลางศูนย์เนี่ย มันอยู่ห่างเส้นกลางอย่างละครึ่งเมตร เราก็จะปรับครับว่าให้ข้างบนเนี่ยนะครับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย เป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แบบนี้ นะฮะ แบบนี้นะครับ เพื่อให้รวมแล้วเส้นบนกับเส้นล่างเนี่ย เส้นบนคือเส้นนี้ เส้นล่างคือเส้นนี้ เขาเรียกว่า elements นะครับ รวมแล้วให้ให้ element สอง element เนี่ยห่างกันอยู่ สิบ เซน นะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับเรามาตั้งค่าเพิ่ม ตรงนี้แหละประเด็นสำคัญในการที่จะทำให้เส้น multiline ของเราเนี่ยมีน้ำหนักเส้นที่แตกต่างกันได้ยังไงนะครับ ตรง ที่นี่นะครับ element นี่นะครับ ผมจะให้สีมันเนี่ยเป็นเบอร์ สองร้อยห้าสิบห้า ซึ่งไม่มีในนี้ นี่นะ color นะครับ คลิกปุ๊บ ลงมาที่ select color นะครับ แล้วก็ไปตรงสีเบอร์ สองห้าห้า ที่นี่ครับ จะใช้ขาวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ขาว มันก็คือสีขาวนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาให้มาเป็นคนละเบอร์ นะ เราใช้เบอร์นี้ สองห้าห้า นะครับ กดโอเค อ่า ตัวล่างครับ เลือกที่ element ล่างนี้นะครับ แล้วก็เลือก color ให้มันครับ เป็น สองห้าห้า เช่นกัน นะฮะ ได้ละ ขอบบนขอบล่างผนังของเราเนี่ยหนาอยู่ สิบ เซนแล้วครับ ทีนี้ add เพิ่มครับ กดปุ่ม add ตรงนี้ จะเกิด element ใหม่ที่ยังไม่ได้ offset ครับ ระยะ offset เป็นศูนย์เนี่ย เกิดมาตรงกลางนี่เลยนะครับ เราก็ปรับให้เลยครับ เป็นระยะ offset เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามห้า แบบนี้ เพื่อให้เส้นมันลอยไปข้างบน แล้วเลือกสีเนี่ยครับ color นะฮะ มาตรง select color แล้วเลือกให้เป็นเบอร์ สิบ แล้วกัน สีส้มเบอร์ สิบ ตัวนี้ ที่นี่นะครับ color ข้างล่างเนี่ย เบอร์ สิบ นะครับ คือสีส้มตัวนี้ นี่นะครับ แล้วโอเคออกมา ผลที่ได้ก็คือ element ใหม่เนี่ย มันจะลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ สิบ add เพิ่มครับ อ่า element ใหม่ก็จะมาอยู่ที่ศูนย์อีกแล้วนะครับ เราก็ปรับครับเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับใส่ color เป็นสีส้มเบอร์ สิบ ตรงนี้ด้วยนะครับ ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาปิดปลายมันหน่อยนะครับ การปิดปลายเส้น multiline เนี่ย มันจะทำให้เรา hatch หรือระบายลวดลายลงไปได้ง่ายนะครับ ทีนี้ cap หรือว่าปิดปลายมันเนี่ย มันมีหลายรูปแบบนะครับ แบบลาย ลองดูครับ ปิดลายทำยังไง start ครับ นี่คลิกเช็คมาให้ปิดลายหน้า start นะ ฝั่งซ้ายนี่ปิดละ อีกครั้งหนึ่งคลิกปุ๊บที่ end นะครับ ปิดลาย end นั่นหมายความว่าเส้นนี้ก็ลากจากซ้ายไปขวาครับ ที่จุดเริ่มต้นให้ปิดด้วยเส้นนะ ที่จุดปลายก็ปิดด้วยเส้นด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ แบบ start อ่ะ ลองเอาออกต่อไป ปิดลายด้วย outer arc ครับ ลองดู outer arc คืออะไร นี่ครับ มีส่วนโค้งปิดโดยเริ่มและจบที่เส้นขอบนอกทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับ outer arc ทั้งคู่นะครับ หรือปิดลายด้วย inner arcs นะครับ ก็คือปิดลายนี่นะครับ ปิดตรงนี้นะครับ เส้นคู่ใน นี่ อย่างนี้นะครับ เส้นคู่ในนะฮะ โอเค ทีนี้เราอยากใช้เป็นลายอย่างนี้ครับ ปิดด้วยลายทั้งคู่อย่างนี้นะครับ เอาละฮะ เรียบร้อย เราก็จะไปทำงานกันต่อละ ตอนนี้เรามีเส้น multiline ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เราจะใช้เป็นตัวปัจจุบัน หรือว่า current multiline style นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย current multiline style ชื่อว่า standard คือตัวบนนี้นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนครับให้ตัว wall ที่เราตั้งใหม่เนี่ยเป็น current ก็คลิกที่ wall นะครับ แล้วก็ set current คือทำให้เป็นตัวปัจจุบันซะ เท่านี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปลุยกันต่อครับ คลิกที่โอเคเลย เอาละครับ ตอนนี้เราได้การตั้งค่า multiline style มาแล้วนะครับ การเรียกใช้ครับ เอ็ม แอล ครับ พิมพ์ไปเลย เอ็ม แอล อย่างนี้นะครับ multiline นะครับ เอ็ม แอล นะฮะ แล้วก็ enter เลยครับ โปรแกรมก็จะเรียกคำสั่ง multiline ขึ้นมา เรามาตรวจเช็คค่ากันก่อนนะครับ ถ้าตอนนี้เราคลิกเลยเนี่ย เส้น multiline จะเส้นใหญ่มากเห็นไหมฮะ นี่เบอร์เริ่มเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ เรามาดูกัน เอ็ม แอล ใหม่นะครับ ตอนนี้ครับค่าสเกลของมันเนี่ยคือ ยี่สิบ เท่า อ่า ยี่สิบ มันมายังไงก็ไม่รู้ครับเขาตั้งค่ามาอย่างนี้ เราจะปรับให้เป็นหนึ่ง เพราะเมื่อสักครู่เราตั้งค่าโดยอ้างอิงเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเมตร ที่เราเราตั้งค่าว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นั่นคือเป็นหน่วยเมตรทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็จะปรับด้วยค่า S ครับ กด S Enter เข้าไป แล้วก็ป้อนค่าใหม่ พอ S Enter ปั๊บโปรแกรมจะบอกว่าให้ Enter M line scale นะ ให้ให้ป้อนอ่า multi line scale ของเราใส่ค่าเป็นหนึ่งเลยครับ อย่างนี้เรา Enter ตอนนี้ multi line scale เราเป็นหนึ่งแล้ว ใช้ยังไงครับ ลองดูนะฮะ คลิกตรงนี้ ไปนี่ครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ผมคลิกเริ่มตรงนี้ แล้วมาจบตรงนี้ แล้วคลิกขวาจบคำสั่งนะครับ เอ็ม แอล Enter นะครับ ผมคลิกตรงนี้ครับ ลงมาตรงนี้ เมื่อกี้คือจุดเริ่มนะครับ ตรงนี้คือจุดจุดปลาย คลิกขวาจบ เอ็ม แอล Enter จุดเริ่มครับ อุ้ย ผิดที่ คลิกขวาทิ้งไป เอ็ม แอล Enter ใหม่ จุดเริ่มครับ จุดปลายครับ คลิกขวาจบ สุดท้ายตรงนี้ครับ เอ็ม แอล Enter เอาจุดเริ่ม จุดจบตรงนี้ คลิกขวา ตอนนี้เราได้ multi-line ออกมาแล้วนะครับ แล้วต่อไปเราจะให้มันเป็น layer ผนังนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการนี่ เลือก เลือกให้หมดเลยนี่ เลือกหมดละ เลือก multi-line สี่เส้น แล้วเปลี่ยนเป็น layer ผนังซะ เอาละครับ ได้อย่างนี้ออกมานะฮะ multi-line ตั้งค่าเสร็จแล้ว set layer แล้ว เอามาวางเรียบร้อยแล้ว ช็อตต่อไปจะเป็นการ hatch ลวดลายผนังข้างใน อ่า ซูมค้างไว้มาดูกัน นี่ลวดลายอย่างนี้ทำยังไงนะลายอย่างนี้นะครับ ตั้งค่ายังไงดีนะ อ่ะ มาดูนะครับ เราก็จะมาที่ hatch ครับ กด H นี่ H enter นะครับ คำสั่ง hatch นะ แล้วเราก็มาดูข้างบนนี่ครับ นี่ ดูจากซ้ายไปขวานะครับ pick point ตรงนี้นะครับ คลิกพื้นที่จะ hatch คือไส้ตรงกลางนี่ อ่า คลิกไปแล้วนะครับ ลวดลายใช้เป็น เอ เอ็น เอส ไอ สามหนึ่ง ครับ เห็นอะไรไหมครับ ยังไม่เห็นเลยนะ แล้วก็ลองใช้ hatch scale เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ enter อ่า เลื่อนเมาส์มาข้างล่างครับ คลิกขวาจบคำสั่ง ไม่เห็นมีอะไรเลย มีครับ มีมานิดนึงตรงนี้ นี่ ลาย hatch มันมาแล้วล่ะครับ แต่มันมันสเกลมันใหญ่ครับ ทำให้คล่อมรูป ลดสเกลลงอีกครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยังไม่เห็นตัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง enter มาแล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วล่ะ นะครับ ผมว่าโอเคแล้วล่ะ ประมาณนี้นะ ลวดลาย hatch ผมก็จะให้เป็น layer Wall hash นี่นะครับ เรียบร้อยสำหรับ hash จบไปแล้วนะครับ นี่ escape นะครับ เรียบร้อยจบ hash ไปแล้ว เราจะลองลองมาปริ้นกันดูนะครับปริ้นกันดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นปริ้นแบบครับ Ctrl P Ctrl P ขึ้นมานะครับ มาแล้วหน้าจอ plot นะครับอ่าหน้าจอ plot มาแล้วนะครับ เริ่มจากซ้ายเลยครับ ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าไม่มีปรินเตอร์ หรือถ้าใครมีปรินเตอร์อยากตั้งเป็นค่าปรินเตอร์ตัวเองก็ได้ อย่างผมใช้ Epson ก็ใช้ตัวนี้ได้ แต่เนื่องจากตอนนี้มันอยู่ในคอมพิวเตอร์ ผมจะปริ้นเป็น พี ดี เอฟ ให้ดูก่อน ใช้ AutoCAD พี ดี เอฟ General Document นะครับ อ่าได้อย่างนี้ละ ต่อไปลงมาข้างล่างใช้กระดาษ เอ สี่ แล้วกันมันเป็น default อยู่แล้วก็ใช้ไปเลย ถ้าใครไม่เจอ เอ สี่ ก็มาเลือกนะครับ ที่เนี่ยให้เป็น ไอ เอส โอ เอ สี่ วงเล็บ สองหนึ่งศูนย์สองเก้าเจ็ด แมวดีกว่า อยากได้แนวนอนครับ ไอ เอส โอ เอ สี่ อ่า สองเก้าเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ คลิกเลย อย่างนี้นะครับ ลงมานะครับ plot area ครับ คลิกที่ display แล้วเลือก Windows ครับ อ่า โปรแกรมจะตัดมาที่นี่ เราก็ crop มันนะครับ เอาประมาณนี้กะไปเลยครับ คลิกนี่ทะแยงมาทางนี้ นี่ มาแล้วครับ ต่ำลงมา เมื่อกี้เลือกกระดาษเสร็จแล้ว ไปเลือกวัตถุมาแล้วนะครับ แล้วก็ check mark ที่ center the plot ตอนนี้สังเกตนะครับว่าตัวอย่างที่เห็นเนี่ย มันที่เป็นลาย hash เนี่ยคือรูปของเรา มันอยู่ไม่กลางแผ่น check mark center the plot จะทำให้งานอยู่กลางแผ่นกระดาษพอดีนะครับ ต่อไป ถ้าเราพลอตแบบนี้มัน fit to paper ผลที่ได้จะเป็นอย่างนี้ครับ เต็มแผ่นเลยเห็นไหมฮะนี่เต็มแผ่นเลยนะครับ อย่างนี้ไม่เอาครับ คลิกขวา exit ก่อนนะ เอาละครับ มาที่นี่นะผมอยากจะได้ให้มันเป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบห้าเมตรครับ ก็ใช้ตรงข้างบนเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน มิลลิเมตรเนี่ยมันคือหนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งพัน มิลลิเมตรคือหนึ่งเมตรครับ ด้านล่างก็ใช้เป็นยี่สิบห้าได้เลยนะครับ ได้อย่างนี้ แล้วก็ตรง drawing orientation ครับ ให้เลือกเป็น landscape ซะ อย่างนี้นะครับ อ้าว preview ครับ มาแล้ว ปรากฏว่ามันเป็นไงครับ เป็นสีเป็นสัน ที่เป็นสีเป็นสันอย่างนี้เพราะว่า plot style เลยไม่ได้ตั้งค่านะครับ มันจะออกเป็นสีเลยนะครับ คลิกขวาอีกครับ อ่า ตอนนี้ถึงช็อตนี้แล้วนะครับ ทั้งหมดตั้งแต่บนลงมาเนี่ย เราเรียกว่า plot configuration หรือว่า plot config หรือว่าการตั้งค่าการ plot จะเอากระดาษเท่าไหร่ สเกลเท่าไหร่ ตั้งค่าไว้ตรงกลางกระดาษไหมอะไรไหม ปรินเตอร์เป็นตัวไหน นี่คือ plot configuration การตั้งค่าการ plot หรือว่า plot config นะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปตั้งค่า plot style plot style ก็คือรูปแบบในการ plot นะฮะว่าเราต้องการใช้มันพลอตแบบหรือปริ้นแบบออกมาเนี่ยเป็นสีเป็นสันหรือว่าเป็นขาวดำน้ำหนักเส้นให้เป็นยังไงอะไรยังไงตั้งค่าได้ นี่คือ plot style นะฮะเบื้องต้นนะครับในการ plot เนี่ยโปรแกรมก็จะไม่ไม่เรียกอะไรมาให้เราเลยนะครับ ตรงนี้ plot plot style table นะครับวงเล็บเป็น assignment นะครับ เราลองเลือกดูเลยครับให้เป็น ACAD โปรแกรมก็จะ assign plot style table to all layers all layout นะครับ ใช้กับทุกแผ่นเลยนะนะครับ ตอบ yes ไป plot style ชื่อว่า acad dot ctb มันให้ผลยังไงลอง preview ดูครับ อ๋อ ให้ผลออกมาคือปริ้นเป็นสีเป็นสันตามบนหน้าจอเลย น้ำหนักเส้นก็ตามที่ตั้งไว้กับ layer เลยนะครับ เอาละอย่างที่บอกว่าเราต้องการให้พลอตขาวดำและน้ำหนักเส้นของตัว Multiline เนี่ยมีความแตกต่างกัน เอาคลิกขวาครับ exit นะกลับมาที่นี่นะครับ ไปตั้งค่า plot style กันนะจริงๆก็ตั้งค่าที่อื่นก็ได้ แต่ตั้งตรงนี้ก็ง่ายครับ ก็เข้าไป edit ตัวนี้เลย เข้าไปแก้ไข plot style ที่ชื่อว่า acad dot ctb ซึ่งเป็นตัว standard ของเครื่องอยู่แล้วของของของตัวโปรแกรม AutoCAD อยู่แล้ว เราไป modify มันนะครับ ไป edit มันนะครับ คลิกเลย นี่คือหน้าตาของ plot style table editor นะครับ ตอนนี้ครับสีอะไรก็ตามบนหน้าจอที่ผมใช้ index color นะครับ เขาจะตั้ง default มาคือ ถ้าใช้สีอะไร เช่นสีแดงเบอร์หนึ่งเนี่ยให้เวลาปริ้นออกเป็นยังไง use object color หมายความว่าถ้า object มันเป็นสีแดงก็ปริ้นแดง แต่เราไม่ต้องการครับ object เป็นสีแดงต้องการปริ้นดำ object เป็นสีเหลืองก็ต้องการปริ้นดำ สีเขียวก็ต้องการปริ้นดำ เป็นไงครับอาโทษดำ นี่คือการตั้งค่าให้มันว่าไม่ว่าจะเป็นสีอะไรบนหน้าจอเหล่านี้นะครับ ให้ปริ้นสีดำให้หมด ทีนี้เพื่อไม่ให้เรารู้สึกอึดอัดในการเขียนงาน เราจะตั้งค่าทุกสีเลยครับ ให้เป็นดำ ก็คลิกตัวบนนะครับ ที่เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ลาก scroll นี้ลงมา คลิกลากลงมา กด shift แช่ไว้ครับ แล้วคลิกเบอร์สองห้าห้า มันจะเลือกให้เราหมดเลย แล้วเราก็เปลี่ยนให้เป็น black ทีเดียว เอาละครับ เสร็จแล้วสำหรับ plot style ให้เป็นออกสีดำนะครับ แล้วลองลอง save as ครับ อ่า นะครับ save as ตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า my plot style อ่า แบบนี้ my plot style นะครับ แล้วก็ save เลยปึ๊บ โปรแกรมก็จะตัดกลับมาที่หน้าจอ plot style table อีกครั้งหนึ่ง เราก็เลือก save and close ครับ โปรแกรมก็จะย้อนกลับมาหา AutoCAD plot นะครับ การ plot model ตรงนี้ เราก็เลือกเลยครับ จาก ACAD เนี่ยไม่เอาแล้วครับ เปลี่ยนไปเป็น my plot style นะครับ อ่า นี่ My Plot Style โปรแกรมก็ถามเหมือนเดิมใช้กับทุก layout เลยนะ ก็ตอบ yes ไป ทีนี้ preview ครับ ดูซิเป็นยังไง เรียบร้อยครับ ออกมาสีดำหมดแล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นครับ น้ำหนักเส้นครับ น้ำหนักเส้นมันเท่ากันหมดเลยเนี่ย อย่างนี้เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการให้น้ำหนักเส้นเส้นนอกสุดบนล่างเนี่ย หรือว่าเส้นนอกสุดซ้ายขวาเนี่ย มันมีความหนาเท่ากับเส้นเสา ซึ่งมันจะได้เชื่อมต่อน้ำหนักเส้นกันไปเลยนะครับ เราจะเข้าไปตั้งค่ากันว่าให้เส้นนอกมีความหนาเท่ากับเส้นเสาคือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แล้วก็ให้เส้นในตรงนี้มีความหนาเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า เพื่อให้มันหนากว่าเส้นลายแฮชนะฮะ นี่ความหมายนะ ใครฟังไม่ทันย้อนไปดูนะครับ เอานะฮะ คลิกขวาเลือก exit นะครับ ครับ กลับมาที่หน้าหน้าจอ plot อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราคลิกตรง เอ่อ edit นะครับ แก้ไข plot style อีกครั้งหนึ่งครับ ที่นี่นะครับ จำได้ไหมครับ เมื่อสักครู่ที่เราตั้งค่ากันครับ เส้นสีขาวนอกสุดเบอร์สองห้าห้า อ่า เส้นผนังนอกสุดเบอร์สองห้าห้าเนี่ย เราอยากจะให้มันปริ้นออกมาเป็น line weight คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ครับ อยากให้ปริ้นออกมาแล้วเป็นเส้นหนาๆเท่ากับเส้นเสาเลย อ่า นี่คือเส้นรอบนอก นะ สี สองห้าห้า ต่อไป คู่ในของของเส้นผนังครับ นั่นคือเราใช้เป็นสีเบอร์สิบ นะ สีเบอร์สิบตัวนี้ครับ เราต้องการจะให้มันพลอตออกมาเป็นน้ำหนักเส้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า แบบนี้ นี่ นะฮะ มีสองค่านะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เซฟข้างล่างครับ save and close ครับ เอาละ ตอนนี้เราอัปเดต plot style เราใหม่แล้วครับ ลองลอง preview ดูครับ อืม ซูมไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ มาแล้ว จะสังเกตได้ว่านะครับ เส้นคู่นอกเนี่ยหนากว่าคู่ใน และเส้นคู่ในหนากว่าลายแฮชผนังนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยละ ลากยาวมาตั้งแต่การเซตตั้งค่า layer แล้วก็การตั้งค่า multiline ตั้งสีเลือกสีไว้เลยนะ แล้วก็มาปรับสีใน plot style อยากให้เส้น multiline มีความแตกต่างของน้ำหนักเส้นเนี่ย ต้องมาตั้งค่าใน multi ในตัว plot style นะครับ ปกติแล้วคำสั่ง multiline ก็จะให้เส้นน้ำหนักเท่ากันมาตลอดนะฮะ อันนี้ก็จะทำให้งานเราดูมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ดูแล้วสบายตา มีความแตกต่างชัดเจนว่าอันไหนสำคัญ อันไหนไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ เมื่อเราตรวจสอบดูแล้วว่ามันถูกต้องแล้วนะครับ ก็คลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก plot ได้เลยนะครับ พอ plot ปุ๊บโปรแกรมก็จะให้เราบันทึกไว้นะครับ เราก็บันทึกไว้ครับ อ่า แล้วมาดูว่าสิ่งที่ได้มาเป็นยังไงครับ นี่นะครับ มาแล้ว ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เนื่องจากว่าเราพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ เนี่ยมันเป็นเวกเตอร์ทำให้เราซูมได้ลึกมาก เพื่อจะได้มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ซูมลึกจริงๆ เราก็จะเห็นได้ว่านี่ครับยังไงฮะ เส้นลอดเส้นนอกนะครับ เป็นเส้นหนากว่าเนี่ยเส้นนอกคู่นี้นะครับ หนากว่าเส้นในคู่ในนี่ นะครับ แล้วก็เส้นลาย hatch เนี่ยบางที่สุด นะครับ ในที่ถามว่าผมใช้เส้นแบบไหนทบทวนนะครับ เส้นคู่นอกสุดบนล่างเนี่ยผมใช้เป็นเส้นน้ำหนักเส้น ศูนย์จุดหนึ่งแปด มิลลิเมตร คู่ในผมใช้เป็นน้ำหนักเส้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า มิลลิเมตร ส่วนลาย hatch ผนังที่ใช้ layer wall hatch เนี่ยผมใช้น้ำหนักเส้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร นะครับ ก็จะทำให้มันดูส่งกัน มันดูรับดูส่งกันในงานของเราเนี่ย คือหน้าตัดเสาเราใช้เส้น ศูนย์จุดหนึ่งแปด เขียนปั๊บไปหาผนังก็ยังคงเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด ต่อไป มันดูรับดูส่งกันดีนะครับ ก็จะดูเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวลองลองทำดูนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ จะขอบพระคุณมากเลยถ้ากดถูกใจกดแชร์ออกไปนะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่ขอกำลังใจต่อกันเท่านั้นเองนะครับ เพื่อจะได้มา ทำคลิปดีๆ ให้ได้เรียนรู้กันฟรีๆต่อไป ท่านไม่เสียอะไร มีแต่ได้ความรู้เท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณครับ จากอาจารย์โฟม รัฐวิสุทธิ์กล่อมจิต เพจ CMAT Chiangmai AutoCAD Training และ YouTube Channel Chiangmai AutoCAD Training นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ ผมจะเข้ามาตอบให้ แล้วก็ถ้าเนื้อหานั้นดูแล้วมีรายละเอียดมากนะครับ มีความสำคัญ ผมมีเวลาพอ ผมจะทำคลิปกลับมาให้ดูอีกนะครับ ยังไงติดตามกันไว้ครับ สวัสดีครับ